So lovely และมี butterfly ที่บินอยู่บนรองเท้า
ไม่เป่ากันก่อนเหรอ
วันนี้ดวงมันมาว่ะเพื่อน
เป็นคนบอกให้
มันพร้าวนี่มีคนเดียว เออ
เพื่อนนี่เราช่วยเธอนะเนี่ยตอนนี้เราช่วยเธอนะเออเออสักรอบไหมอีกสักรอบไหม
คือตอนนี้
โบ๊ะ
สามสิบวิแล้วแต่ไม่มีใครเลย
นี่เราช่วยเธอนะเนี่ยเฮ้ยทำไมเสียงดังกันเลยขนาดนี้
โอ้
เออแรงกำลังดีเพื่อนรักกันมิตรภาพสี่ปีของเรายังคงดำเนินต่อไป
เจ็บหลังเจ็บหลัง
เนย
เอาเลยปะ
เอาเลยปะ
เอาเลยปะล่ะ
มันกำ
ไปรอดิ
ถ้าจะกำหัวดิฉันเอาแขนนะ
ไอ้ท้องแขนซ้าย
โอเค
อุ้ยทำไมโดนแขนเลย
โอ้โห
กล้ากินไหมล่ะ
จะเอาไว้ไหมหน้า
กล้าไหมล่ะจะกล้าไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามีนัดกันนะคะ ตอนเที่ยงตรงนะคะ เนยและน้ำหนึ่งนะคะ จะมายึดทวิตเตอร์ของ Shopee ค่ะฮ่าฮ่าฮ่าและทุกคนนะคะ อย่าลืมติด แฮชแท็ก Shopee x at เนยและ Shopee x at น้ำหนึ่งด้วยนะคะ เข้ามาถามพวกเรากันเยอะๆนะคะ รอเจออยู่เข้าใจไหม และตอนสี่โมงเย็นนะคะ พวกเรายังมีไลฟ์กับทาง Shopee ด้วยค่ะ ก็ต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ เราเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
อยากมองอยากดูอยากทักแต่กลัวไม่รักต้องทำยังไง เธอมีเสน่ห์เหลือเกิน